การจับรางวัลนะคะให้กับนะคะท่านที่ช็อปในงานของเรานี้กันนั่นเอง ซึ่งถ้าสำหรับท่านไหนนะคะที่ช็อปสินค้าในงานนี้ค่ะครบ 3,000 บาทกันแล้ว ก็จะมีสิทธิ์ค่ะเขียนชื่อของท่านนะคะเพื่อที่จะหย่อนลงในกล่องค่ะเพื่อทำการจับรางวัลหาผู้โชคดีที่จะได้กล่องสุ่มนะคะของงานนี้ของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าท่านไหนนะคะที่ช็อปกันแล้วและยังอยู่ในงานนี้กันอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะมานั่งบริเวณด้านหน้านะคะเพื่อที่จะรอรุ้นรับรางวัลกันได้ แล้วก็รวมไปจนถึงค่ะนอกจากการจับรางวัลกล่องสุ่มตรงนี้กันแล้วนะคะ หลังจากนี้ค่ะเรายังมีอีกหนึ่งวงสุดพิเศษนะคะที่จะมาบรรเลงบทเพลงเพราะๆให้กับผู้ร่วมงานที่อยู่ที่นี่แห่งนี้ได้ฟังกันอย่างต่อเนื่องอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านไหนค่ะยังไม่ได้รีบกลับไปไหนนะคะ ก็สามารถที่จะอยู่นั่งฟังบทเพลงกันต่อได้รับฟังนะคะเพลงแล้วก็รวมไปจนถึงค่ะ สามารถที่จะเดินเที่ยวชมงานกันต่อได้ เพราะว่างานของเราจะจบกันจนถึงในช่วงเวลา2 ทุ่มตรงเลยนั่นเองค่ะเอาละค่ะในช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะทำการจับรางวัลค่ะเป็นกล่องสุ่มนะคะกับงานนี้ของเราค่ะงานอัตลักษณ์แห่งสยามของเรานั่นเองซึ่งงานนี้เนี่ยจัดกันเป็นครั้งที่ 15 แล้วหลายๆท่านเนี่ยก็จะมากันบ่อยๆทุกๆปีเลยเพราะว่า